กุมารทองที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับและกุมารีถือเป็นกุมารทองและกุมารีหายากมากครับ เป็นของพระอาจารย์เอียดวัดขันประชาสรรค์ครับสายเขาอ้อเขาเรียกว่าอาจารย์เอียดปราบผีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจเช่าบูชาวัตถุมงคลของช่องเครื่องรางมงคล สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เครื่องรางมงคล ดอท คอม ได้เลยครับ หรือติดต่อในช่องทางเบื้องต้น ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด Facebook ร้านเครื่องรางมงคล FC หรือที่ TikTok และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างต้นนี้เลยครับ
ครับในสายเขาอ้อนี่จะรู้กันดีเลยถ้าเป็นเรื่องปราบผี แก้ กันหรือว่าเรียก ในเรื่องของพูดผีจิตวิญญาณเนี่ยฮะต้องให้อาจารย์เอียดปราบผีเลยและท่านเนี่ยเป็นสายเขาอ้อเป็นสายผีสายเขาอ้อเลยนะอันนี้สร้างในปีห้าเก้านะครับหายากมากผลิตขึ้นมาเนี่ยมีทั้งขนาดบูชาแบบที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นขนาดบูชาเนื้อผงอาถรรพ์หรือผงเถ้ากระดูกผีนั่นแหละนะครับเนื้อผงอาถรรพ์กับชนวนอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ที่ท่านเห็นจะเป็นขนาดบูชาสูงราวๆเก้านิ้วนะครับส่วนหน้าตักก็ประมาณสามนิ้วนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สร้างน้อยมากผมบอกให้ตอนตอนเปิดจองอ่ะเปิดจองเป็นคู่นะครับแต่ผมก็เห็นหลายท่านก็เหมือนกับจองปุ๊บก็เอาไปแบ่งกันนะครับอาจจะคนนี้ชอบเป็นผู้หญิงอ่ะก็เอาผู้หญิงไปบูชาแยกได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคู่แต่ ราคาตอนนั้นนะครับดูจากโบชัวเลยอ่ะที่ขึ้นขึ้นมาตอนนี้นะครับ คู่นี้นะครับมีแค่ห้าสิบคู่ในโลกเท่านั้นนะครับแล้วก็ผมบอกให้เลยนะสิงคโปร์มาเลเอาไปหมดเลยนะเหลือหลงเหลืออยู่ในภาคใต้เนี่ยผมบอกให้ว่าเท่าที่ผมเจอมานะเห็นไม่เกิน ไม่เกินสิบไม่เกินสิบองค์ส่วนมากเก็บกันหมดนะครับแล้วก็เท่าที่ผมเดินดู ในตลาดพระนะครับในสงขลาหาดใหญ่นะผมบอกให้เจอน้อยมากก็ตอนออกจากวัดเนี่ยราคานะครับ สี่พัน บาท หลังจอง ห้าพัน บาท อ่าราคานี้แบบ เต็มที่เลยนะครับเพราะสร้างน้อยมากส่วนองค์สีทองนะครับจะสร้างแค่เก้าสิบเก้าคู่เท่านั้นองค์สีทองก็จะมีกุมารีเหมือนกันแต่องค์ทองทั้งองค์แบบนี้ครับทองหม่นๆแบบนี้แบบมันปูอย่างเงี้ยอันนี้จะสร้างน้อยกว่านะครับน้อยสุดถ้าเป็นแบบสีทองฐานแดงแบบนี้สร้างแค่เก้าสิบเก้านะครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นผมต้องเอาผ้ารองเลยนะผมหิ้วมาจากหิ้งเลยนะถ่ายยากนิดนึงนะครับถ่ายยากนิดนึงวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยอาจจะมองเห็นยากนิดนึงหรือไม่ผมก็อาจจะเอากล้องเนี่ยเข้าไปสาดตรงตัวกุมารเลยอ่าส่องตรงตัวกุมารเลยนะครับโอเคเดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ามาดูกันครับนี่ฮะ จะเขียนนะครับจะเขียนตรงตรงฐานนะครับว่าอาจารย์เอียดนะครับวัดขันพัทลุงนะครับหรือสมญานามนะครับอาจารย์เอียดปราบผีนะครับผมบอกเลยว่าสมญานามนี้ได้มาไม่ใช่เพราะว่าโชคช่วยแน่นอนนะครับได้มาเพราะประสบการณ์ของท่านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญนะครับคือในสายเขาอ้อเนี่ยผมบอกให้นะ น้อยมากนะครับที่จะมีการเล่นในสายแบบนี้นะครับในสายที่เป็นสายผงพรายแต่ถามว่ามีไหมวิชามีครับ มีนะครับอ่าสายวิชาผงพรายเขาอ้อเนี่ยมีนะครับแต่ว่าเขาไม่ค่อยเล่นกันส่วนมากก็จะเป็นทนสิทธิ์เป็นพวกป้องกันเป็นพวกคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ในส่วนเนี้ยก็มีเหมือนกันแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้เรียนกันนะครับถ้าภาคใต้นะครับดังๆนะครับก็มีพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามก็ยังมีอยู่นะครับพ่อท่านมหานิมิตรอ่าอย่างเงี้ยก็เป็นสายเขาอ้อนะครับที่ แบบยังเล่นผงพรายอยู่นะครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับเป็นกุมารทองกุมารีที่คล้ายๆกับกุมารทองรุ่นแรกของสายสามง่ามอ่ะรูปทรงเขาจะใกล้เคียงกันนะครับจะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นก้อนอิฐนะครับอ่าเป็นก้อนอิฐแบบนี้นะครับนี่คมชัดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็ในช่วงนั้นนะครับกุมารทองรุ่นแรกหลวงพ่อเต๋เป็นที่นิยมมากนะครับสิงคโปร์มาเลเซียต้องการนะครับก็อาจจะมีการสร้างนะครับให้รูปลักษณ์นะครับเหมือนกับกุมารทองรุ่นแรกของหลวงพ่อเต๋คงทองเห็นไหมครับเป็นทรงมหาดไทย อ่ากุมารจะเป็นทรงมหาดไทยผมมีแค่นี้นะ ผมเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะตกใจมากเพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับมีเท่านี้นะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับอ่าผมแบ่งให้เช่าบูชานะครับสามองค์นี้ผมเอาราคาเดิมเลยฮะราคาวัดเลยอ่าให้แบบราคาวัดราคาเดิมเลยนะครับเพราะว่าเราเหมามาก็ไม่ถึงหรอกนี่ท่านดูหิ้งหิ้งเลยนะ ฝุ่นฝุ่นแบบนี้คือไปเหมาจากหิ้งเขามาเลยฮะ ไปเอามาจากหิ้งเขาเลย <laughs> นะครับ นี่เป็นกุมารทองและกุมารีอ่าไหนไหนดูเป็นกุมารีเนี่ย ดีกว่านี่ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ฮะ แบบนี้นะครับนี่เป็นเนื้อผงอาถรรพ์ทั้งองค์เลยนะครับทั้งองค์เลยนะแบบนี้เลยนะจะไม่มีอุดนะครับนี่จะเป็นทั้งองค์แบบนี้เลยฮะ ก็คือผสมเท่าอังคารนะครับเท่าเชิงตะกอนทั้งองค์เลย นี่ท่ามือกวัก เห็นไหมครับรูปทรงจะคล้ายๆกุมารทองหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่ หายากครับหายากหาดูยากมาก ของเก๊ของปลอมเนี่ยแทบจะไม่มีนะเพราะว่าของแท้สร้างน้อยเกินนะครับอันนี้สร้างแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นนะครับนี่ เนื้อจะคล้ายๆกับกุมารสมบัตินะวัดไผ่ล้อมนครปฐมนะครับ นี่องค์ทองนะครับเป็นพิมพ์หูยานครับหน้าตาดุดันเหลือเกินนะครับ นี่หน้าตาดุดันมากนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดให้ท่านดูนะครับตรงในส่วนของหน้าตักนะครับก็ประมาณสามนิ้วนะครับประมาณสามนิ้วอ่าประมาณสามนิ้วจริงๆส่วนความสูงนะครับก็ประมาณนี้เก้านิ้วฮะเก้านิ้ว ไม่ถึงเก้านิ้วครึ่งครับ นะไม่ถึงเก้านิ้วครึ่งกุมารทองมีความสวยงามนะครับมีเอกลักษณ์ในตัวนะครับนะคมชัดนะครับมีเอกลักษณ์ในตัวเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่าอยากได้กุมารกุมารทรงมหาไทยคล้ายๆพ่อเต๋อย่างเงี้ย คลาสสิกคลาสสิกอย่างเงี้ยผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ นี่ แล้วก็จากที่ได้ฟังประสบการณ์นะครับในสายใต้นะครับสายเขาอ้อแท้ๆของทางใต้เป็นสายผงพรายแบบเนี้ยกุมารรุ่นนี้นะ ผมเคยอยากได้มากนะครับแต่ว่าหาเช่าไม่ได้เลยนะครับเขาเอาไปสิงคโปร์มาเลเซียหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของคนพื้นที่ที่บูชาก็ไม่มีใครแบ่งให้บูชาเลยนะครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวอ่าองค์นี้องค์นี้มันจะมีนี่มีสีกระเทาะนิดนึงฮะมันไม่ได้แตกนะครับสีเขาหลุดนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเนื้อหามวลสารนะครับตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีผลต่อการบูชานะครับนี่หน้าตานี่คือแบบโหดเลยอะหน้าตาคือแบบเข้มขลังสุดๆ เนี่ย นะครับ นี่ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะครับวันนี้ผมก็ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็นำมาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะครับ
นี่คือพระผงพรายปาฏิหาริย์หรือพระผงกระดูกผีที่สร้างโดยลูกศิษย์ของพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามผู้ปลุกเสกก็คือพ่อท่านมหานิมิตรสำนักสงฆ์ศาลาเคียนตูชัยครับท่านคือผู้ตำมวลสารผงพรายปาฏิหาริย์พ่อท่านฮกวัดท่าข้ามรุ่นแรกครับ และนี่คือพระเครื่องของท่านนะครับมีความเข้มขลังและมีประสบการณ์มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นที่นิยมสูงมากในบรรดาพระผงกระดูกผีสายใต้ครับ
คนถามมาว่าขุนแผนพลายเจริญทองเมื่อไหร่จะทำคลิปแล้วเมื่อทำคลิปแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามันดียังไงเอามาชมกันพ่อขุนแผนจะมีดาบมีดาบแบบนี้หมายถึงพร้อมรบและเมื่อรบจะชนะทุกครั้งพ่อขุนแผนนั่งในซุ้มเรือนแก้วหมายถึงความร่ำรวยอำนาจปกป้องและมีบารมีมีนางสกิดและนางยอมแบบนี้คงไม่ต้องพูดนะว่าอะไร <laughs> กุมารทองและกุมารี นั่งอยู่บนกลุ่มพลังงานเข้มขลังยิ่งนักพลิกมาด้านหลังเลยฮะนี่ครับเป็นพระลักษณ์หน้าทองครับคุณเห็นไหมมีรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเนี่ยที่แก้ม ด้านขวามีรูปพระอาทิตย์คนที่ใช้ขุนแผนรุ่นนี้จะมีความงามทั้งกลางวันและกลางคืนสุดยอดเลยฮะ ใครไม่มีสั่งเลย ยังมีอยู่หลักร้อยเท่านั้นและรุ่นนี้ปลุกเสกพร้อมกับพระเครื่องผงพรายพ่อท่านนิมิตนะครับเห็นไหมครับเนื้อเดียวกันเลยรุ่นนี้มีทั้งแบบมีผงพรายและไม่มีผงพรายรุ่นนี้มีรันโค้ดรันเลขชัดเจนที่แนะนำนะครับจะเป็นพระทางฝั่งประเทศลาวครับนี่ครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงวัดคันแยงเมืองโพนทองแขวงจำปาสักดังมากนะครับของประเทศลาวและทำไมต้องเป็นพระอาจารย์สมเด็จบุญมีพระอาจารย์สมเด็จบุญมีกันหาวงเนี่ยครับท่านคือศิษย์สายวิชาของสมเด็จลุนนะครับซึ่งสมเด็จลุนเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิอาจารย์ฝั่งไทยเยอะแยะมากมายนะครับและก็ท่านก็ยังร่ำเรียนวิชา จากพระเกจิสายอาจารย์ซาคำแดงคือในประเทศลาวเนี่ยมีสองสายครับที่ใหญ่ๆนะครับดังๆเลยนะครับดังๆถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์ซาคำแดงแล้วก็สมเด็จลุนเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดนะครับท่านเรียนสายวิชาสืบทอดมาอย่างถูกต้องคนพื้นที่ก็จะเรียกว่าพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับอันนี้ก็เป็นศรีวลีนะครับพระศรีวลีเนื้อผงพรายนะครับถือว่าเป็น ครั้งแรกของประเทศลาวนะครับที่มีการสร้างเนื้อผงพรายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับอาจจะมีการสร้างแหละแต่ว่ามีการสร้างมีกล่องมีอะไรชัดเจนแบบนี้คือครั้งแรกของประเทศลาวเลยนะครับ นี่ครับ พระศรีวลีนะครับใช้แทนได้ครับและมีประสบการณ์มากมายนะครับของท่านก็จะมีเป็นสังกระจายด้วยนะครับแบบนี้ครับสังกระจายเนื้อผงกระดูกผีนะครับนี่ฮะ ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีฮะต่อโค้ดอันเลขนะครับตัวนี้นะอ่าคราวนี้ของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผงพรายนะครับเป็นพระนาคปกผงกระดูกผีแบบนี้ฮะเนื้อเขียวนะครับเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูนะครับท่านใดสนใจหลักร้อยเท่านั้นนะผมบอกให้ที่เอาไม้โชว์นะครับหลักร้อยทั้งหมดนะครับนี่ฮะ ผงก็จะขึ้นนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นพระนาคปกของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีนะครับส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมครับ ลูกอมสร้างแค่เก้าสิบเก้าลูกนะครับตอกโค้ดมอแบบนี้นะครับพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเช่นกันนะครับนี่ผงพรายเต็มๆนะครับเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะสร้างน้อยมากสร้างไม่ถึงร้อยนี่ ลูกอมผงพรายผสมผงพรายกุมารด้วยจะเรียกว่าผงพรายกุมารก็ได้แล้วก็มีลายเสือฮะ ทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะครับฝังตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดเมตตามหานิยมนะครับของวัดคงคาเรียบอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ก็นำเสนอนะครับเป็นแม่นางกวักเนื้อผงกระดูกผีสีเทานะครับ ทุกรุ่นที่บอกมาเนี่ยผสมผงพ่อฮกหมดเลยนะพ่อเต๋ นะครับพ่อแย้มนะครับก็มีกุมารทองด้วยอของพระอาจารย์สมเด็จบุญมีเนี่ยมีกุมารทองโดยเนื้อโลหะอุดมวลสารแบบนี้นะครับมาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็นี่ฮะที่สำคัญครับตอนนี้ครับสุดยอดเลยเป็นที่นิยมมากครับพรายโคตรเฮงพรายโคตรเฮงของอาจารย์อู๊ดพยักหน้าทองครับตอนนี้ท่านใดนะครับสนใจครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด มวลสารเดียวกันกับวัดคงคาเรียบสำหรับท่านที่สนใจนะครับพระผงกระดูกผีต่างๆนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ